สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้พาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาผ่อนคลายสบายๆนะครับกับน้องหมานะครับสัตว์โลกสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักนะครับสำหรับน้องหมาพวกนี้นะครับเป็นน้องหมาจากประเทศเมียนมานะครับเมืองตองยีประเทศเมียนมานะครับเพื่อนส่งมาให้นะครับหลังจากที่เขากลับไปอยู่ที่ประเทศของเขาเพราะเมื่อก่อนเพื่อนคนนี้เขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะครับใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเกือบสามสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับทำงานจนส่งเงินไปสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านสร้างเรือนนะครับแล้วก็ส่งเลี้ยงลูกสามคนจนจบปริญญาทุกๆคนนะครับและหลังจากที่ลูกเขาจบปริญญามีงานมีการทำเรียบร้อยแล้วนะครับเขาอายุมากขึ้นนะครับเขาเดินทางกลับไปอยู่ที่บ้านซึ่งเขาได้สร้างเรียบร้อยแล้วเขาก็เลี้ยงหมาพวกนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เขากลับไป เขาเดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าไปนะครับเขาก็ไปเอาหมาพวกนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับเพิ่งเกิดใหม่ๆนะครับมามาเลี้ยงนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับก็สามปีกับสามปีกันแล้วนะครับลูกหมาพวกนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะครับน่ารักน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับเขาก็มีการอัปเดตส่งรูปมาให้ผมดูเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับความน่ารักของน้องๆเพราะเขารู้ว่าผมเป็นคนรักหมารักแมวนี่แหละครับชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรนะครับผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนะครับเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับยามที่เราไม่มีใครก็คือสัตว์นั่นเองครับ